แม่ส่งเหมงพร้าวมาให้จากจังหวัดชุมพรวันนี้เองก็เลยจะทำเมนูแกงเขียวหวานไก่บ้านใส่เหมงพร้าวค่ะเพื่อนๆใบโหระพาที่สวนบ้านแอนกำลังงามๆเลยค่ะแล้วก็มียอดมะตูมกับลูชิ่งด้วยมาทำกันเลยค่ะตั้งหม้อใส่กะทิตามด้วยเครื่องแกงเขียวหวานแอนก็จะผสมเครื่องแกงเผ็ดลงไปนิดหน่อยแล้วก็เคยเครื่องให้ละลายเข้ากันพอเดือดก็ตามด้วยไก่บ้านลงไปเลยค่ะวันนี้แกงไก่บ้านครึ่งตัวเลยค่ะเพื่อนๆจัดแบบหม้อใหญ่ๆเลยเวลาแม่ส่งวัตถุดิบใต้ๆมาให้ทีไรมันทุกใจทุกครั้งเลยค่ะตุนไก่ด้วยไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุกนุ่มเลยนะคะแล้วแอนก็มาเด็ดใบโหระพาค่ะใบโหระพาสดๆเลยไก่ก็สุกเปื่อยนุ่มดีแล้วแอนก็จะตามด้วยเหมงพร้าวลงไปเหมงพร้าวนี่ถือว่าเป็นของดีของทางภาคใต้ที่หาทานยากเลยค่ะเหมงพร้าวก็คือกะลามะพร้าวที่ยังอ่อนอยู่เอามาแกงกะทิแบบนี้คือร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆใส่เหมงพร้าวลงไปแล้วก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลปี๊บนิดหน่อยจากนั้นก็ปิดท้ายด้วยใบโหระพาแล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็พริกชี้ฟ้าลงไป กลิ่นแกงเขียวหวานวันนี้หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเกือบลืมไปค่ะก่อนยกหม้อก็ปิดท้ายด้วยหัวกะทิอีกครั้งแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะกับเมนูแกงเขียวหวานไก่บ้านใส่เหมงพร้าวไม่ได้กินแกงเหมงพร้าวนานแล้วค่ะวันนี้ต้องจัดแบบจานใหญ่ๆเลยตักแกงเขียวหวานราดลงไปบนขนมจีนเลยค่ะเพื่อนๆใจไม่ไหวแล้วขอตัวไปทานก่อนค่ะมาค่ะมาค่ะ